กับสบายดีท่านผู้ชมเหมือนมาพบกับเจ้เรือสาวลาวคือเก่าเดอร์ฮิวเขา่าโมเมนต์ิวเขา่าฮิวนก,กินหลินเลยฮิวนกกินหลินพี่น้องเอ้ยเด้อเด้อแหละตอนนี้กับเป็นเวลาสิบเอ็ดโมงกลางคืนพี่น้องฮิวนก,กินหลินแล้วก็เลยพาก,กันออกไปสือบ่หูวะ่ะเขาสิปินห่านเลยหรือบอว่าสิบออกไปอันมินิมากหักย่านขาเจ้าปีห่านละไรปะนี่นะมีคนบอกว่าเรื่อง เอาพมขึ้นนั่นนี่คือ,คอเพื่อนก็เลยจัดถ่ายมาคอมเมนต์มาตลอด,ดออได้เฮ้ยยังหายเศร้าได้เพื่อนเอาพมขึ้นเด้อยังหายเศร้าได้เพื่อนเอาพมขึ้นเด้ยอยู่อ,อ,ยอะไรเออคอมเมนต์เกือบทุงอันเลยเอาเอาพมขึ้นเน่ยนะก็เลยจัดถ่ายบิ่งได้พี่น้องแต่ว่าเพื่อนโบเดตังหนะแต่สิเป็นแบบสีดำมดัอ่ำๆเนี่ยได้พี่น้อง <ride> ดำ,ำงรมรดัมอัมอัมโบเดตังธรรมดาได้เนี่ยนะคือโบพี่น้อง อ๋อไปลุ่นน้ำการได้พี่น้องได้อจักสีได้ยังมากินข่าวนะอี่แมแล้วนึกินข่าวนะรายอยู่แต่ว่าแนวกินหลินแบบประพวกประเภทอันน้ำหวานน้ำยังขนาดเนาะน้ำเย็นน้ำยังหนักกระพวกวิตามินขนาะพี่น้องรู้ซึกว่าขาดวิตามินถ้ักมาแต่เฮือนย่าพี่น้องเอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยเผิ่นเมื่อยก็เก่้าอีกบริกินวิตามินมาเนี่ยขอเหาไปซื้อนมไว้เนาะสั่งนมมาอยู่พี่น้องเอ้ยแต่มมืออื่นผูได้ก็เลยฮิวบไว้วรามืออื่นตอนเ้ารผัดลูกผัด เหตุรียกเหตุงานอีกเครื่องก็ลงตลาดอีกแห้งสิมือไงผู้ซื้อกวนากระซี้ลงๆพี่นองเลยจะเลยว่าออกไปหากินน่ะซูเปอร์ฮาตลอดเลยนะเธอโอ้ยคือรอแท้วะคือรอแท้วะบ่าวไก่คนใจดีพี่นองเลย อีแม่ดีใจได้น้องมาสะพายเพื่อนเ,อเนาะเพื่อนเ่าวะอุ้ยอันสร้างพักตั้งสายนึง่งมันกับวะได้แล้วเนาะคง้งหอดครึ่งทางเลยเพื่อนวนาะเมื่อนานะซื้อพักตั้งสายมาให้แม่เพื่อนในเด้เพื่อนเนาะจะวะกินเพลในงเงินบ่ได้จ่าย,ายแล้วก็ขืนยู่สิจ่ายเห็นยังซื้อเครื่องมาให้กีกบ,บัตลายหนึง่งก็สิขึ้นเจะว่าจะว่าพะโลแล้วหูอยู่ได้นะเฮ้ยอีแม่นะ พี่นเออเห็นเพื่อนดีใจเฮากับเครื่องก็ดีใจน้องเฮ้ยน้อเห็นอันย่าเพื่อนมีความสุขพี่น้องเอ้เพื่อนกระเถ่าเลยเห็นเพื่อนมีความสุขเพื่อนดีใจเครื่องก็ดีใจเรื่องก็อยากซอยเพื่อนร้ายกว่านี่อยู่พี่น้องเอ้อยากซอยเห็นห่านผู้ใหคันมีเงินนะจักิเสห์นาดายน้องเฮ้ยน้อเงินกับโบมีพี่น้องเอ้ยซอยซำซอยได้เฮากับยังลำบากเลยเฮากับยังมีรายจ่ายแม่เลยเครื่องกันยังต้องเลี้ยงลูกอีกสองคนมือหนาพังสา่กับพ่อเฮ้า อบครัวเฮาดีขึ้นกว่านี้เฮาก็ซอยคืนได้กว่านี้ทั้งเบิ่งมื้อหน้ามื้อหนายพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่ากระซอยทั้งมัดช่องะอะไรเนาะก็ฮักหมดทั้งพ่อพ่อแม่เฮือนก็ฮักแล้วก็ย่าปู่เฮือนก,ก็ฮักคือกัน,พ,นกกพ่นอ,อ,พอแม่ทั้งสองคนแหม่แหละถ้ามื้อใด้ซุมเฮามี่ซุมเฮาก็บ่ลืมดต่พี่น้องเอ้ยพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายเฮาเนาะถ้ามื้อใด้เฮามีเงินหนะเฮาแบบ เงินเหลือเงินพอได้ไสฮะนะเฮ้ยพอได้ใช้ได้จ่ายพอได้แบ่งเพิ่นน้ำหันนะเฮ้ากับแบ่งหายเฮ้ากับบุญยากดอกแต่คู่มือนี่เฮ้ากันยังมีภาระอยู่พี่น้องเอ้ยโบแมนว่าเาต้องเก็บออมเมนบางคนแบบเส่าเงินคือรวยแต่หักเอาอันเฮาเธอมีเฮือนเป็นของตัวเองซ้ำเมนเฮือนกับบ้านในมีพี่น้องเอ้ยมีแต่ดินอะไรดินสิเห็ดอันเฮือนเห็ดบอนเห็ดนั่นเห็ดนี่อะไรพี่น้องเอ้ยแต่เฮือนเขากับบ้านในมีซ้ำเขากับบ้านในได้อย่างดอกเขากันยังหาเก็บเงินอยู่เลยเนาะ เอากระบอกในมีแบบมีขนาดนั้นนะนะพี่น้องเอ้ยพ่อแต่ได้ใส่ได้จ่ายในชีวิตประจำวันเท่านั้นแหละหอดเลยพี่น้องเอ้ยบุญซีมีอยู่บ่พี่น้องแกนข้าเจ้าปิดโอ้ยังบุปิดพี่น้องเอ้ยบุญมีอยู่ได้เฮ้ยเจ้านะเฮ้ยที่รักเธอบุญมีโอ้ยมันสิตาหลดเขาที่เฮ้ยก็ไปจอยอยู่ลุงเฮ้ยจอยเทิงบ่เดี๋ยวอหอดเลยพี่น้องเอ้ย เีแด้เฮ้เลซดัก่นฮะเอีแกไปกินยื่นอะก่เอาีแดงเพราะกอนเอาซีนี้เอาซีนี้เนาก่นเพร่เอาอีกเพราจกินยูโจเกิดน้ำเต้าหู้น้ำเต้หู้ถนงันนี้นะคอยซื้อเทอก่อนมาอย่างนั้นใ่ตุ้มเงือกแสบลยอาจจไว้คือซีใหม่อยู่เลย จะเสียงอีกจะอเป็นเปิ่องาูกเขาอีกสามปีนะเขาบอกว่าบาให้ซื้อก้อนสามปีนะเขาบอกมาให้ซื้อก้อนซื้อเครื่องนะเอาเอาปินทั้งมาที่เคยอย่าแคบนั่นนี่แหละพิ่นงเงยยังยิ้มแห้งเลยเธอซือเป็นเพื่อให้ลูกวะสามปีนะว เสียกได้ลูกแห้งเลนะ้วพี่เนาะเอาบ่เคุย <มา S 1> บอกว่าได้เธอเดือนหนามีข่าวดีวเชลยุยัมีภาะอยู่ไม่ชลละวะบอสยังมีภาระอยู่เดี๋ยวเขาเนี่ยบอสไว้อีต้นเพิ่นอีต้นเพิ่นอีต้นยีต้นย่อีกอย่างเคืออันกำมีลูกลสองคนพี่น้องอ่ะยืนพี่น่าวน,านั่นสิแคบไหนเจ้าคนรอคนรอแน่นเมื่อสิไตมันเห็นอือืม ความหลอมีใครเทียบใจเลยคอามแฉกจะป็นจ่ายดีกว่าจะไปคนจ่ายดีกว่าเได้แตงหนาด้พี่น้อง้ามยะนอไม่้้ากคุจ่าเพาจะเปคนจ่ายลรงซื้อของเองโอฟอซี่อกคนนึนะ

นี่แสบอะ่มันมันเป็นยิทังนนขอใคกินเอาบอ่ะอะอชื้อมะม่ไว้ลูกเลยลูกอยากกินมะมาแสบเลยบันมีมากินตัวนี้ก็บกอืน

nó mua nè, ăn vào, luộc nhãn đấy, muối, nước canh nước mắm, gạo, cháo còng, cơm, xong เออเนาะเขาด่าเขาหน้าบวกไงนี <volumes shake it> ่ยบวกจะมากินเขาด่าเขาหน้าบวกอย่างเนาะเขาไปหลับเอาเนาะเขาบอกเขาอยาเขาขอไปหลับเอาเขาไม่ได้บอกเนาะเขาไม่ได้ว่าเออซื้อไก่เลยเขาไม่ได้บวกเขาใช้เขาใช้มีผู้มองเราไปแจกเลยเราเราจะแก้แค้นแล้วมองใส่ึ้นเนาะ ที่เทขอที่เทขอบม่ไวณห้องเขาจีเนนะาเราจะเอาคำสั่มาเดี๋ยวไปใช้อยาเดี๋ยวมีผูวเอาให้เราอะนาผวนะเราเลยเราอยากหายไปเราก็เลยเอาไปหน้าไยาวเราไลยกะลาคลิปใช่สิบสองกว่าเลยเอาเลยพี่น้องคลิปนี้กัสี่ดอโจเานีและพี่น้องเล่นนวกินกับสิเดะประมาณไเลยจ๊สิเดะยังตื่มอีกกินตะแลงเดกินตะแลงพี่น้องเลยคลิปนี้กับเขาโจเฟนานีแลพี่น้องขอกันมาคลิหน่า ฝากไลฟ์ฝากแชร์สบายดี